ระหว่างทางกลับกรุงเทพขอแวะร้านดังย่านชลบุรี ได้ยินมาว่าห่อหมกอย่างเด็ดหอยจ้ออย่างดี ตั้งใจแค่จะแวะซื้อกลับบ้าน สุดท้ายจบในร้านแบบจุกๆกับร้านนี้เลยครับ แม่เจริญหนองมนบางแสน หอยจ้อปูชื่อดังมีหลายราคา สองร้อย สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อย และ แปดร้อย บาท วันนี้มาลองหอยจ้อแบบโคตรปูโคตรพรีเมียม เส้นใหญ่เท่าลำแขน เนื้อกรรเชียงปูสดชิ้นใหญ่อัดแน่น เบียดกันแบบไม่มีที่ว่างกับไซส์ใหญ่สุดอร่อยหน้าตาตรงปก สิบ ลูกใหญ่ราคา แปดร้อย บาท ตามมาติดๆกับทอดมันปู เนื้อเหนียวนุ่มหอมพริกแกง เนื้อปูแน่นๆไม่แพ้กันเหยาะน้ำจิ้มหน่อยอร่อยล้ำจานเนี้ยสองร้อยแปดสิบ บาท แกงป่าปลาเห็ดโคนเป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำทางร้านโขลกพริกเองแบบสดๆทำเองทุกขั้นตอน หอมตั้งแต่ยังไม่เปิดฝาหม้อ เครื่องเยอะอย่างแซ่บหม้อเนี้ยสองร้อยแปดสิบ บาทปลาทูบินกลางล้อพร้อม landing เข้าปาก น้ำปลาที่ราดมาหวานเค็มอย่างหอม ทอดมากรอบเคี้ยวมันทั้งตัว อร่อยสั่งเถอะจานเนี้ยสองร้อยแปดสิบ บาท เหลือบไปเห็นหม้อไฟโต๊ะข้างๆ จัดมาเย็นตาโฟสามไข่ทั้งกุ้งกั้งหอยตัวใหญ่ๆ จัดหม้อมาอย่างสวย ไม่หมดเท่านี้ในหม้อยังมีเหล่าลูกสมุน จัดทับสามไข่ควงแขนกันมาเต็มแทบจะล้นหม้อสดๆทั้งนั้นหม้อเนี้ยห้าร้อยเก้าสิบ บาท ปิดท้ายด้วยน้ำพริกไข่ปูเสิร์ฟมาพร้อมผักสดมันๆนัวๆไข่ปูมาเป็นก้อนๆเข้มข้นครบรสจานเนี้ยสองร้อยแปดสิบ บาท เล็งตั้งแต่ตอนมาถึงก่อนกลับต้องพากลับบ้านห่อหมกใบตองทำสดมีเรื่องเจ็ดหน้า นุ่มๆเนียนๆแทบเลียใบตองหนูแนะนำหน้ากรรเชียงปูกั้งและไข่ปลาเรียวกิว ติดใจแน่นอนห่อละหนึ่งร้อยบาท ตัวร้านอยู่หนองมนบางแสน เปิดทุกวันแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นวันนี้นุรเพชรติเงินต้องขอตัวขับรถกลับกรุงเทพก่อน สวัสดีครับ